สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้มีหน้าหงาย อดีตประธานสภา โพสต์กระแทกรัฐบาลแรงมาก ใช้หลักแถศาสตร์ในการบริหารประเทศ ไร้ปัญญา แจงปมธนาธรพูดเรื่องวัคซีน จากกรณีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าคณะก้าวหน้า ออกมาตั้งข้อสังเกตและเปิดเผยข้อมูลสำคัญ ในการจัดหาและผลิตวัคซีนโควิด -19 ของประเทศไทย โดยรัฐบาลจองจัดซื้อล่วงหน้าผ่านบริษัทแอสตราเซเนกา สหราชอาณาจักรที่เชื่อมโยงกับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุว่าบิดเบือน ก่อนให้ดำเนินการฟ้องในข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 23 มกราคม ปี 2564 ดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎร อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิต ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก อาทิตย์อุไรรัตน์ ถึงกรณีดังกล่าว โดยได้ระบุว่า รัฐบาลนี้ไม่ได้บริหารประเทศโดยใช้รัฐศาสตร์ และรัฐประศาสนศาสตร์ แต่ได้คิดค้นศาสตร์ใหม่ชื่อ แถศาสตร์ นอกจากนี้ดร.อาทิตย์ ยังได้ระบุอีกว่า ประหลาดจริง แค่ธนาธรคนเดียว พูดแบบไม่รู้จริงรัฐบาลทางรัฐบาล และผู้รู้จริงทางประเทศไม่มีปัญญาชี้แจง อธิบายให้คนเข้าใจได้ นอกจากนี้ดร.อาทิตย์ยังได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยว่า การแถลงต้องทำในเชิงรุกตรงประเด็นอยู่ในประเด็น และให้เข้าถึงทุกคนที่ยังไม่เข้าใจ ไม่ออกนอกประเด็น กระทบกระเทียบ กระแนะกระแหน ด่าทอ ออกนอกเรื่อง และไม่ใช่ทำแบบแถลงการณ์ของทางราชการ ที่สักแต่ว่าแถลง และแบบวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ที่ไม่มีใครฟังและสนใจ หรือแม้แต่ได้ยิน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น รัฐบาลปิดปากผู้เห็นต่าง ผู้แสดงความเห็นด้วยการฟ้อง ใช้กฎหมายปิดปาก เห็นเป็นศัตรูทางการเมือง หากเป็นรัฐบาลที่ดี เห็นหัวประชาชน ก็คงต้องแถลงข่าวอธิบายกันแล้ว เพื่อให้ประชาชนเข้าใจและอย่าหลงเชื่อ ถ้ามันไม่จริงก็ต้องพูดให้ประชาชนเข้าใจ เชื่อถือ แต่ปิดปากด้วยวิธีการนี้จึงทำให้ประชาชนเริ่มออกมาชวนกันขับไล่แล้ว ออกสื่อวิทยุร้อยวันพันปีก็ไม่เคยเปิดฟังสักทีนะ ยังว่าแหละวัวสันหลังหวะไม่รู้จะพูดยังไง พูดลึกก็เข้าตัว พูดน้อยคนก็เคลือบแคลงใจ แค่คนคนเดียวทำให้อึ้งไปทั้งหมดเลย ต้องใช้วิชามารงัดมาตรา 112 ออกมาเล่นงานเขาซะ คิดแต่ผูกอย่างเดียว ลืมหาวิธีแก้ รัฐบาลกรุณาตอบให้ตรงประเด็นด้วย พูดโยงมั่วไปหมด ช่วยเอาความจริงมาเปิดเผยไม่ใช่เอาเรื่องเท็จมาบอกประชาชน ใช่ค่ะ รัฐไร้ปัญญาตอบคำถามแทนประชาชนของธนาธรเรื่องวัคซีน ภาษีประชาชน เรารอคำตอบจากรัฐอยู่นะ ผู้รับผิดชอบหายหัวไปกันหมดเลย ก็แค่ตอบคำถามข้อสงสัยให้ชัดเจน แต่นี่อะไรกัน ดึงสถาบันลงมา เป็นกรอบป้องกันความเลวและยัดข้อหาเพื่อปิดปาก ทำชั่วอะไรก็ไม่ผิด องค์กรอิสระชั่วๆก็ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือทำร้ายฝ่ายตรงข้าม ความจริงธนาธรพูดหมดแล้ว ตอนนี้กำลังจะยัดข้อหา แค่เอาเอกสารหลักฐานมาชี้แจง คุณจะตายหากันหมดหรืออย่างไร รัฐบาลกองโจรปล้นชาติ หรือที่เขาพูดมันจริงครับรัฐบาล ยุคเผด็จการครับ รัฐบาลทำอะไรก็ไม่ผิด ใครตรวจสอบติดคุกได้ มันมีปัญญาแค่ตั้งข้อหาฟ้องร้องเขาแต่ไม่มีปัญญาแถลงความจริง อธิบายให้ประชาชนเข้าใจ ใครกันแน่มันบิดเบือนกันแน่วะ ไม่มีปัญญาแถลงแก้ตัวอะไรพอจนมุมก็โหนเจ้าแจ้งมาตรา 112 ตลอด โคตรกระจอกเลยรัฐบาลชุดนี้ งานนี้รัฐบาลประยุทธ์กล้าไหม ความจริงต้องกระจ่าง ดีเบตกันให้ประชาชนหูตาสว่างเลยดีไหม ดีเบตเพื่อให้สะเด็ดน้ำดีหรือไม่ เพื่อให้เกิดความครบถ้วนแก่พี่น้องประชาชนคนไทย เมื่อเห็นว่าธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจคณะก้าวหน้าบิดเบือนทำให้เพี้ยนไปจากข้อเท็จจริงทำให้ผิดแผกไปจากเดิม เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายนำความจริงมาบอกต่อทานกำนันในการพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรอง เพื่อจะได้ถูกต้องตรงประเด็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหนีบเอาอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีข้อมือเป็นกระตัก ข้างธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพาช่อพนิกาวานิชเพราะความจริงเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้เป็นการนำความกระจ่างมาทำให้ประชาชนหูตาสว่างเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดกู่ โดยที่สำคัญเรื่องนี้ถูกเปิดประเด็นโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นคนแรกที่เปิดเผยถึงประเด็นนี้ว่าเป็นวัคซีนพระราชทานและเปิดเผยถึงบริษัทดังกล่าวขึ้นเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2563 ซึ่งเป็นวันที่ลงนามในสัญญาการจัดหา วัคซีนโควิด -19 โดยการจองล่วงหน้ากับบริษัทแอสตราเซเนกาและสถาบันวัคซีนแห่งชาติของไทยดังนั้นรัฐบาลต้องออกมาชี้แจงสำหรับการใช้งบประมาณสนับสนุนบริษัทดังกล่าวรวมถึงขอให้เปิดเผยสัญญาที่ทำไว้กับเอกชนทั้งหมดในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดหาวัคซีน ซึ่งสุดท้ายก็ไม่พ้นที่การแก้ปัญหาโรคภัยจากโควิด -19 จะกลายเป็นประเด็นใหญ่ทางการเมืองเพราะมีการเชื่อมโยงไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์และรัฐบาลก็ไม่รีรอที่จะดำเนินการทางกฎหมายโดยใช้มาตรา 112 ที่มีเสียงเรียกร้องให้ยกเลิก สำหรับการนำเข้าวัคซีนที่มีการเชื่อมโยงกับบริษัทสยามไบโอเอเซนส์จำกัดโดยโยงเกี่ยวกับการเมืองและใช้คำว่าวัคซีนพระราชทานถือเป็นการบิดเบือนทุกเรื่องทุกอย่างไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลยเรื่องอะไรที่เป็นการบิดเบือนไม่ใช่ข้อเท็จจริงแล้วนำมาแพร่ไม่ว่าในสื่อหรือโซเชียลมีเดียผมให้ดำเนินคดีทุกเรื่องทุกรายการ นี่คือคำกล่าวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่แสดงอาการหัวร้อนรับไม่ได้กับการไลฟ์สดผ่านทางเฟซบุ๊กของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าในเรื่องของวัคซีนต้านโควิด -19 สองนักการเมืองผู้ใกล้ชิดลุงตู่อย่างพุทธิพงษ์ปุณกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและนายสุพจน์อัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีจึงรีบออกหน้าแจ้งความเอาผิดนายธนาธรตามความผิดมาตรา 112 และพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ การออกเฟซบุ๊กไลฟ์ของธนาธรเมื่อไม่กี่วัน เป็นการวิจารณ์รัฐบาลพร้อมตั้งคำถามเรื่องการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโควิด -19 โดยการจองล่วงหน้าและจัดซื้อผ่านบริษัทแอสตราเซเนกาประเทศอังกฤษที่เชื่อมโยงกับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นายธนาธรเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเช่นสัญญาจ้างผลิตระหว่างแอสตราเซเนกากับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์รายละเอียดการที่รัฐบาลให้งบประมาณสนับสนุนบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำนวน 595 ล้านบาทบันทึกการประชุมของคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ประธานคณะก้าวหน้ากล่าวว่าตนเองเห็นด้วยทุกประการที่รัฐหรือเอกชนไทยจะได้รับถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อผลิตวัคซีนแต่ก็มีคำถามถึงกระบวนการคัดเลือกเอกชนการใช้ประเด็นเรื่องวัคซีนมาสร้างความนิยมทางการเมือง และวิธีการบริหารจัดการที่ไม่มีการกระจายความเสี่ยง ทันทีที่ธนาธรถูกเล่นงานฝ่ายค้านอย่างพรรคก้าวไกลที่นักการเมืองฝ่ายรัฐบาลมองว่าเป็นคอหอยกับลูกกระเดือกกับนายธนาธรได้ออกมาปกป้องว่าไม่เห็นว่านายธนาธรทำผิดอะไรเพราะเป็นการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลในการบริหารจัดการวัคซีนซึ่งเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชน โดยเฉพาะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็เหน็บว่ารัฐบาลควรเอาเวลาที่มาเล่นงานนายธนาธรไปจัดการและแก้ไขปัญหาของประชาชนรวมถึงไปหาต้นตอการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างขบวนการขนแรงงานต่างด้าวหรือบ่อนการพนันให้เจอจะดีกว่าสำหรับภาคประชาชนการที่นายธนาธรตั้งคำถามเกี่ยวกับวัคซีนในหลายประเด็นดังกล่าวแล้วมีผลให้ผู้บริหารในกระทรวงสาธารณสุขหลายคนได้พากันออกมาแถลงรายละเอียดหรือชี้แจงเรื่องวัคซีนในหลายเวทีถือเป็นเรื่องดีในการอธิบายต่อประชาชนจากเดิมที่ปล่อยให้สับสนคลุมเครือและพากันวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา เมื่อได้รับข้อมูลทั้งสองฝ่ายและประชาชนก็จะพิจารณาตัดสินใจเองว่าที่รัฐบาลดำเนินการมานั้นถูกต้องและเหมาะสมหรือไม่ซึ่งกรณีวัคซีนนี้รอกันไม่นานภายใน 6-12 เดือน ก็รู้คำตอบ วันนี้ประชาชนได้เข้าใจแล้วว่าบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ที่ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ถือหุ้น 100% ซึ่งทางแอสตราเซเนกาคัดเลือกให้เป็นผู้รับถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อผลิตวัคซีนในไทยโดยรัฐบาลให้งบประมาณสนับสนุน 595 ล้านบาทและ SCG ให้อีก 100 ล้านบาทเพื่อลงทุนด้านเครื่องจักรและอุปกรณ์การผลิตนั้นถือเป็นโอกาสของประเทศไทยที่จะได้พึ่งพาตนเองเป็นจุดเริ่มต้นของการยืนบนขาของตนเองด้านวัคซีนเป็นการยกระดับคุณภาพด้านสาธารณสุขไทยขึ้นไปอีกขั้นในอนาคต ชาวบ้านได้ฟังจากปากนายแพทย์นครเปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติบอกว่าใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนฉีดวัคซีนช่วงกลางปีก็ทันเพราะภายในปีนี้จะมีวัคซีนใช้ 61 ล้านโดสสำหรับคนครึ่งประเทศอีกครึ่งจะได้ฉีดภายในปี 2565 ซึ่งองค์การยูนิเซฟบอกว่าปลายปีนี้ปริมาณวัคซีนจะเพียงพอต่อคนทั้งโลกและน่าจะปลอดภัยยิ่งขึ้นเวลานี้เป็นความต้องการเร่งด่วนการรีบร้อนนำมาใช้อาจจะมีข้อเสียด้านผลข้างเคียงที่เจ็บป่วยรุนแรงหรือถึงขั้นเสียชีวิต คำถามของนายธนาธรและคำตอบของฝ่ายสาธารณสุขทำให้ช่วยลดความกังวลของประชาชนว่าจะต้องเร่งฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 หรือไม่และก็ช่วยป้องกันนักการเมืองที่จะฉวยโอกาสหากินกับการนำเข้าวัคซีนด้วยเหตุเร่งด่วน ดังเช่นที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหลายแห่งแสดงเจตจำนงจะใช้งบประมาณท้องถิ่นตั้งแต่ 10 ล้านบาทจนถึง 300 ล้านบาทในการจัดหาหรือนำเข้าวัคซีนมาเองเพื่อฉีดให้คนในพื้นที่เพราะรัฐบาลไฟเขียวให้ทำได้หากวัคซีนนั้นได้รับการรับรองตามกฎหมายคนไทยไม่ใช่หนูทดลองยาแต่คนไทยก็อยากจะให้ลองก่อนกับบิ๊กตู่เสี่ยหนูคณะรัฐมนตรีทั้งชุดนักการเมืองในสภาทั้งสสและสว รวมทั้งนักการเมืองนอกสภาอย่างธนาธรด้วยนะ เพราะบุคคลเหล่านี้ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งนั้น โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ธนาธรเป็นคนไทย มีสิทธิสงสัย เพียงถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็ออกมาชี้แจงก็จบ ไม่ต้องออกมาหาเรื่องกันทุกครั้งหรอกนะ ถ้าทักษิณเป็นนายกแล้วมีบริษัทผลิตยา ทักษิณให้กระทรวงสาธารณสุขโอนเงินเข้าบริษัทยาของตัวเอง 500 ล้าน เพื่อมัดจำค่าผลิตยา จะผิดไหม ถามสลิ่ม สลิ่มโทษธนาธรทั้งๆที่ธนาธรเอาความจริงออกมาพูด ในขณะที่รัฐบาลตอแหลไปวันๆ พูดอะไรทีก็ต้องโหนเจ้า เพื่อควบคุมประชากรสลิ่ม คนไทยทุกคนมีสิทธิ์ที่ต้องรู้ต้องถามได้ไม่ใช่แค่ธนาธร เพราะวัคซีนที่จะฉีดให้เขา มันเข้าร่างกายเรา มันคือเงินภาษีของเราก็แค่ออกมาชี้แจงรายละเอียดว่าทำไม เพราะอะไรผลิตเท่าไหร่ ส่งออกเท่าไหร่ คนไทยได้รับประโยชน์อย่างไงก็แค่นี้ ไม่เห็นต้องยัดคดีให้เขาเลย ยิ่งยัด ยิ่งชัดว่ารัฐปกปิดไม่โปร่งใส ตอบเข้ามาสิว่ามันมีความปลอดภัยแค่ไหน ถ้าไม่ปลอดภัยจะทำยังไง ตอบมาสิ ใช่เลย นายกกับรัฐมนตรีบางคนพูดออกสื่อด้วย เปิดคลิปบ่อยๆ จะได้แหกตาดูแหกหูฟังกันสักทีนะ จริงๆ เรื่องความโปร่งใสต้องเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าทำถูกต้องสุจริตก็ต้องตอบคำถามได้ ไม่ใช่ติดป้ายให้คนถามมันไม่ใช่การตอบคำถาม ต่อให้เจตนาคนถามจะเป็นยังไง ก็ไม่ควรละเลยโอกาสที่จะชี้แจง แต่รัฐทำอะไรเนี่ยถ้าไม่มีคนแบบธนาธรประชาชนก็จะไม่ได้รับรู้ข้อมูลอีกด้าน รัฐบาลต้องอย่ามองว่าเขาคือธนาธร แต่ให้มองว่าเขาเป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่ง มีสิทธิ์สงสัยและตั้งคำถาม รัฐบาลก็แค่ตอบคำถามแค่นั้นเอง ไม่ใช่ออกอาการโมโหไม่พอใจ ยัดข้อหามาตรา 112 ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด แนวหน้า และบางกอกทูเดย์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี